สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมโด่งสาธรนะครับ คราวนี้ผมมีคอนเทนต์ที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับ FC และก็ผู้ที่ติดตามและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคอนเทนต์หัวข้อในวันนี้คือ คุณ สะสมพระเครื่องด้วยศรัทธา หรือตามกระแส ครับก็มันเป็นหัวข้อที่ผมคิดว่ามันใกล้ตัวพวกเราทุกคนเลยนะครับ และโดยเฉพาะทุกท่านที่ติดตามผม ที่กดติดตามผมอยู่มากกว่า 45,000 คน แล้วก็จะเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นบรรยากาศ outdoor สบายๆที่ผมชอบมุมนี้นะครับ เรานะครับเราหรือท่านหรือคุณหรือผมเนี่ยครับสะสมพระเครื่อง นะครับด้วย ศรัทธาหรือตามกระแสอันนี้เป็นคำถามที่ น่านำมาคิด นะครับแต่ผมว่าหลายท่าน ไม่ได้คิดถึงจุดนี้เลยนะครับ ผมจะพูดถึงในเรื่องของการสะสมพระเครื่อง นะครับด้วยกระแสก่อน นะครับ การสะสมพระเครื่องด้วยกระแสก็พูดกันง่ายๆนะครับ แบบบ้านๆนะคือเขาเก็บอะไร โทษนะครับกูเก็บด้วยนะครับนะฮะเขาเล่นอันนี้ปุ๊บ เราไปเก็บด้วยนะครับเขาเล่นอันนั้นปุ๊บเอ้าเราไปเก็บด้วยนะครับอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระต้องสงสัยนะครับว่าเป็นพระปั่นกระแส ไม่ว่าจะเป็นพระอะไรก็ตามนะครับพอเห็นเขาเก็บเห็นมีโซเชียลลง เห็นมีการสร้างกระแส เห็นมีการสร้างภาพนะครับหรือเห็นมีการไปตามซื้อที่นู่นที่นี่ก็ตามนะครับแล้วก็ให้เงินเยอะแยะก็ตามเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเนี่ยนะครับ เอ๊ะแสดงว่าพระอันนั้นมีมูลค่าน่าสนใจนะครับอันนี้คือ การเก็บพระเครื่องตามกระแสนะครับ ถามว่าผิดไหม ไม่ผิดนะครับ นะฮะ มีเสียงมอเตอร์ไซค์นะครับถามว่าผิดไหมครับเก็บพระเครื่องตามกระแสนะครับ ไม่ผิดครับนะครับอันนี้ก็เก็บได้ตามความ พอใจตามความพึงพอใจของทุกท่านนะครับเก็บได้นะครับแต่เดี๋ยวเรามาขยายกันต่อนะครับอันนี้เห็นเขาเก็บอะไรเราเก็บด้วยเลยนะครับ อย่างที่สองคือการ เก็บพระเครื่อง ด้วยความศรัทธา นะครับ การเก็บพระเครื่องด้วยความศรัทธา น่าจะเป็น ความศรัทธาคือการเชื่อมั่นเชื่อถือ นะครับแล้วก็เลื่อมใสถูกไหมครับถ้าพูดกันแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ความศรัทธาอาจจะมาจากหลายแบบ นะครับหลายแบบนะครับแต่การศรัทธา ที่น่าจะมีเหตุมีผล ก็คือ การศรัทธาที่เชื่อว่า พระเครื่ององค์นั้นพระพุทธองค์นั้น มีความศักดิ์สิทธิ์ ถูกไหมครับ มีความศักดิ์สิทธิ์ และการที่พระเครื่อง องค์นั้น นะฮะรุ่นนั้น หลวงพ่อนั้น วัดนั้นพระพุทธรูปนั้นหรือกรุนั้นนะครับ เมื่อมีความศักดิ์สิทธิ์ อะไรเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าพระเครื่องนั้นศักดิ์สิทธิ์ ถ้าพูดกันตรงๆก็คือประสบการณ์ ถูกไหมครับประสบการณ์ของความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องนั้นๆอย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมครับประสบการณ์ก็คือประสบการณ์ที่เกี่ยวกับทางด้านปาฏิหาริย์ นะครับซึ่ง มันถูก สืบสานสืบต่อเล่าต่อกันมาตั้งแต่โบราณกาลนะครับ และ ประสบการณ์ที่ชัดเจนที่สุด ถึงความศักดิ์สิทธิ์นั้นก็คือนะครับประสบการณ์ปาฏิหาริย์ที่เกี่ยวกับแคล้วคลาด มหาอุดคงกระพันชาตรีเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มองเห็นชัดที่สุดนะครับในการที่จะ มองเห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงขออนุญาต นิดหนึ่งนะครับนะครับก็ มีเสียงเพลงสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับนะฮะอันนี้นะฮะ นะครับ ซึ่ง อันนี้ผมก็คิดหัวข้อปุ๊บแล้วก็พูดเลยนะครับ ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์นี้เนี่ย นะครับก็ จะถูกเล่าต่อสืบต่อกันมา ความศรัทธานี้เกิดจากประสบการณ์และปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างที่สองนะครับคือความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูปนั้น เกจิอาจารย์นั้นๆที่มีความแก่กล้าทางด้านพุทธาคม ความขมังเวท และจริยวัตรที่งดงาม จริยวัตรที่งดงามนะครับ อย่างที่สามก็คือนะครับ การสร้างที่ไม่มากนักนะครับ แต่ถึงจะมาก แต่ความต้องการของผู้คนจากความศักดิ์สิทธิ์จากประสบการณ์นั้นนะครับ มันมีมากมายมหาศาลจนทำให้จำนวนพระที่สร้างเนี่ยน้อยลงไป นะครับ การ เกจิอาจารย์ที่มาปลุกเสกนะครับไม่ว่าจะเป็นปลุกเสกเดี่ยวหรือปลุกเสกหมู่ นะครับ อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับถ้าเป็นการปลุกเสกเดี่ยว ก็อย่างที่ผมบอกก็คือความแก่กล้าอาคม ในการที่จะอธิษฐานจิตหรือปลุกเสกพระ แต่ถ้าเป็นการปลุกเสก หมู่หรือกลุ่มก็คือ ความมีชื่อเสียงของเกจิอาจารย์ในกลุ่ม ที่มาปลุกเสกที่มีชื่อเสียงได้รับการยอมรับ นะครับ อันนี้ก็คือ เป็นที่มาของนะครับศรัทธา ของประชาชน นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะสะสมพระเครื่องด้วยศรัทธาหรือ ด้วยกระแสก็ตามนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุด คุณต้องหาข้อมูลนะครับอย่างที่ ผู้ใหญ่หลายคนบอกว่าศึกษา ก่อนแล้วค่อยสะสม นะครับศึกษาก่อนแล้วก็สะสมหรืออาจจะศึกษาพร้อมกับสะสมไปพร้อมๆกันแต่ควรจะมีการศึกษาก่อนหน้านั้นว่าการที่คุณจะเก็บสะสมพระเครื่องโดยใช้เงินก้อนหนึ่งไปเช่า ไปซื้อ พระเครื่องรุ่นนั้นแบบนั้นๆมาใช้เอามาคล้องคอ คุณควรจะต้อง ศึกษา ให้รอบคอบก่อนว่า พระเครื่องนั้นๆรุ่นนั้นๆมีความศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน ที่จะจ่ายเงินออกไป หรือถ้าพูดกันอีกแบบหนึ่งก็คือ การสะสมพระเครื่อง ด้วยความศรัทธาก็คือการสะสมพระเครื่อง ด้วยความมีเหตุมีผลนั่นเองใช่ไหมครับ มันจะตรงกันข้ามกับการสะสมพระเครื่องแบบ โหนกระแสตามกระแส เห็นเขาเก็บไอ้นั่นเก็บบ้างเห็นเขาเก็บไอ้นี่เก็บบ้างนะครับโดยที่ยังไม่ศึกษา นะฮะ จากด้วยเพื่อสร้างความศรัทธาโดยที่ยังไม่ศึกษาเพื่อสร้างความศรัทธา นะครับว่ามีปาฏิหาริย์มีประสบการณ์ดีแค่ไหนนะครับและสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ มันจะเป็นที่มาของ ความมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้น ของวัตถุมงคลเลยพระเครื่องนั้นๆสิ่งที่ผมพูดไม่ได้หมายความว่าพระเครื่องที่ผม พูดถึงเนี่ยจะต้องเอามาซื้อเอามาขายนะไม่จำเป็นนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นแต่ ไหนๆเราจะจ่ายเงินสักก้อนหนึ่งเราควรต้องศึกษาก่อนที่จะสะสม นะครับและนำไปสู่ความศรัทธาในการสะสมพระเครื่องนั่นเอง นะครับ การที่เราโหนกระแสตามกระแสพระเครื่องนั้น นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าพระเครื่องแบบนั้นๆถูกสร้างกระแสปั่นกระแสขึ้นมาแล้วมีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหน นะครับหรือ จริยวัตรหรือปฏิปทาที่งดงามของเกจิอาจารย์นั้นๆนะครับหรือ การสร้างขึ้นมาที่ เงินนะครับ ไม่ได้เข้าวัด หรือเข้าวัดก็น้อยมาก แต่เป็นของ คนสร้างหรือผู้สร้าง ที่หวังในเรื่องของพุทธพาณิชย์ นะครับโดยสร้างกระแสและปั่นกระแสขึ้นมานะครับ หรือ การสร้างกระแสนะครับที่ ปั่นกระแสขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้พระขึ้นราคา จนเกินความเป็นจริงที่ควรจะขึ้น ถามว่าพระขึ้นราคาได้ไหมขึ้นได้ครับ ขึ้นแล้วดีไหมขึ้นเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ควรขึ้นอย่างมีเหตุมีผล ขึ้นตามความต้องการความศรัทธาของประชาชนอย่างแท้จริงที่มีจำนวนมากมายมหาศาลนะครับ จาก ความศรัทธาที่มีเหตุมีผลอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วพระเครื่องมีราคาสูงค่าขึ้นมีมูลค่าสูงค่าขึ้นจากความต้องการจริงๆของประชาชนที่อยากจะได้วัตถุมงคลนั้นๆมาคุ้มครอง มาเป็นสิริมงคลของตัวเอง อันนี้นะครับ มันก็เลยจะ พัลวันพัลเคกันอยู่นะครับว่าคุณ หรือท่านเนี่ยสะสมพระเครื่องด้วยศรัทธาหรือ ด้วยกระแส นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อท่านประชาชนหรือ FC ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับว่า เราควรจะสะสมพระเครื่องด้วยความศรัทธา อย่างมีเหตุมีผล หรือสะสมพระเครื่องเพราะว่า กระแสมันไปยังไงและเราก็ต้องไปตามนั้นเลย และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ก่อนที่จะจบลงก็คือ เมื่อใดที่กระแสพระเครื่องนั้น ขึ้นแล้ว ส่วนใหญ่แล้ว มันจะไม่ทันแล้วครับนะครับ นะมันจะไม่ทันคือมันหมายความว่ากระแสนั้นถูกหวนขึ้นมาแล้วหมายความว่าราคามันขึ้นไปแล้วนะครับ เราจะต้องเก็บ ก่อนหน้าที่มันจะต้องขึ้นดังนั้น จึงจำเป็นเหลือเกินที่คุณจะต้องถ้าคุณคิดจะเป็นนักสะสมพระเครื่อง ที่ชาญฉลาดและเป็นมืออาชีพหน่อยคุณจะต้อง รู้ล่วงหน้าก่อนแล้วว่าพระเครื่องอันเนี้ยมีแนวโน้มที่จะราคาขึ้น นะครับการที่คุณมารู้ว่าวันนี้พระเครื่องอันนี้ราคาขึ้นแล้ว หมายความว่าคุณไปเก็บตอนที่ราคามันขึ้นแล้ว พระมันกระแสปั่นขึ้นไปแล้วคุณไปเก็บตอนมันขึ้นราคาแล้ว นะครับ จะดีไหมถ้าเรา ควรจะเก็บตั้งตอนก่อนที่มันกำลังจะขึ้น คือพูดง่ายๆว่าคุณมารู้ว่าวันนี้มันขึ้นมันแพงไปเรียบร้อยแล้วความหมายคือแบบนั้นซึ่งผมเคยพูดไปก่อนหน้านั้นหลายๆคลิป นะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันกับ ท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่กดติดตามผมและเป็นประโยชน์ต่อ FC สมาชิกของผมทุกคน หากท่านต้องการ รู้ข้อมูลเจาะลึกมากไปกว่านี้ รู้ล่วงหน้าตั้งแต่ตรงนี้ก่อนที่จะไปตรงนี้ นะครับ หากท่านไม่ติดขัดประการใดผมขอเชิญชวนขอให้ท่านทุกท่านมาสมัครเป็นสมาชิก FC แฟนพันธุ์แท้กับผมในช่องซึ่งมันจะอยู่ข้างล่างภาพเนี้ยวิดีโอเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างชื่อผมโด่งสาธรจะมีคำว่าสมัคร ท่านกดสมัครแล้วก็กรอกข้อมูล นะครับเฉลี่ยเดือนละ250 บาทนะครับ เดือนละไม่ใช่วันละนะครับ ผมเชื่อว่าคลิปเดียวของผมแค่คลิปเดียวนะครับ มันจะเป็นประโยชน์กับท่านตลอด ชีวิตในการสะสมพระเครื่องเลย และข้อมูลเจาะลึก รู้ลึกรู้เรื่องหน้า นะครับว่า กระแสพระเครื่องอะไรกำลังจะมา อะไรกำลังจะไป เวลาไหนควรเก็บเวลาไหนควรรอ เวลาไหนควรขายนะครับและความรู้อีกมากมายที่ บางอย่างมันก็เปิดเผยในที่สาธารณะไม่ได้นะครับ นะฮะก็ขอเชิญชวนทุกท่านและที่สำคัญก่อนจบกดไลค์เลยครับกดไลค์เลยครับกดไลค์เลยนะครับนะครับฮะครับสวัสดีครับ